รอด้วยค่ะ โอ๊ยปิดสิ
บิว ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าอย่าวิ่งหนีผม
พวกคุณโอเคกันไหมคะ
เราโอเคพวกเราโอเค
ทำไมเราต้องไปที่ลานจอดรถด้วยอะทำไมอะทำไม
บิว คุณไม่ต้องกังวลเดี๋ยวไปถึงเนี่ยคุณก็รู้เอง บิว
คุณคะ ดูเหมือนเธอจะอาการไม่ค่อยดีนะคะ ให้เธออยู่กับฉันก่อนไหมคะ
คุณอย่ามายุ่งผมรู้อาการของภรรยาของผมดี บิวไม่เป็นไรนะบิว อย่าร้อง บิว ถึงชั้นของคุณแล้วนะไปได้แล้ว
ปล่อยฉันปล่อย
คุณเลิกร้องได้แล้วบิว
ปล่อยฉันฉันจะไปหาลูกอ่ะ
เลิกพูดถึงลูกได้แล้วบิว
ฉันต้องไปเจอลูก
เข้าไป
ไม่ไป
นั่งดีๆเลย
โอ๊ย
คุณอยู่ตรงนี้แหละอย่าคิดหนีล่ะ ผมจะไปเอาของที่ห้องก่อน
ไม่ไม่ไม่
คุณคะ คุณคะ เปิดประตูหน่อยค่ะ คุณคะ เปิดประตูหน่อยค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ฉันจะช่วยคุณเอง สวัสดีค่ะ นี่โรงแรม BSC นะคะ พอดีว่าฉันจะแจ้งเหตุอะค่ะ มีผู้ชายคนนึงค่ะ วางยาภรรยาตัวเองค่ะ รีบมาด่วนเลยนะคะ คุณคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ฉันโทรแจ้งตำรวจแล้ว คุณจะปลอดภัย
คุณช่วยอะไรฉันไม่ได้หรอก
คุณคะ ทำไมตำรวจยังไม่มาอีกวะ ทำยังไงดีวะเนี่ย
นี่คุณเป็นคนทำใช่ไหม
คุณจะมาทำแบบนี้กับภรรยาของคุณไม่ได้
คุณยังไม่รู้เรื่องราวของผมเลยด้วยซ้ำอ่ะ และนี่คุณจะมาแสเรื่องของผมอีกทำไม
คุณคิดจะทำร้ายร่างกายภรรยาของคุณไม่พอ คุณยังคิดจะทำร้ายร่างกายฉันด้วยเหรอ ตำรวจมาแล้ว ทีนี้อ่ะคุณไม่รอดแน่
เอ้า ไอ้เบนี่วาเป็นไงบ้างวะไม่ได้เจอกันนานเลย
ฉันก็สบายดีไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าตำรวจที่ถูกเรียกมาจะเป็นแกอุ้ย
นี่พวกคุณรู้จักกันด้วยเหรอ
ใช่ครับ เราทำงานด้วยกันมาหลายปี ก่อนที่ผมจะย้ายไปรับตำแหน่งที่อื่น ว่าแต่ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
อุ้ย ฉันขอคุยกับแกเป็นการส่วนตัวได้ไหม
เกิดเรื่องบ้าเลยขึ้นเนี่ย
คุณ ผมขอแนะนำให้คุณรออยู่ตรงนี้นะครับ อย่าขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ เข้าใจนะครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วอ่ะฉันขอตัวกลับก่อนแล้วกัน
จะไม่มีอะไรได้ยังไงคุณไม่เห็นผู้หญิงที่นั่งอยู่ในรถเหรอ
คุณใจเย็นก่อนสิ เดี๋ยวผู้หญิงคนนั้นน่ะก็ดีขึ้น คุณเชื่อผมเถอะ
เชื่อบ้าอะไร เขาวางยาผู้หญิงคนนั้นนะ คุณไม่เห็นเหรอ
ผมบอกให้คุณใจเย็นก่อนไง
แต่เขามีแผลเต็มตัวเลยนะ
ถ้าคุณยังไม่หยุดเนี่ย ผมจะจับคุณไปสงบสติอารมณ์ในห้องขัง เข้าใจไหม เบ มีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับฉันทำเองได้
งั้นฉันไปก่อนนะ
ขอบคุณมาก ผมจะไปแล้วอ่ะ คุณเช็คเอาท์แล้วก็ทำความสะอาดห้องให้ผมหน่อย นี่คุณไม่เอาเหรอ ก็ได้
ฉันอยากไปหาลูก ฉันอยากไปหาลูก
บิว ผมอยากให้คุณลืมเรื่องลูกไปซะเข้าใจไหม
พาฉันไปหาลูก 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 พาฉัน
ไปหาลูก พาฉันไปหาลูกพาฉันไปหาลูก พาฉันไปหาลูก
เฮ้ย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  โถ่ย
ลูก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  ลูก ลูก ลูกอยู่ไหนอะ ลูก ลูก ลูกอยู่ไหนอะ
หรือว่าสามีคุณจะเอาลูกไปไว้ที่อื่นคะ อาจจะเอาไปไว้บ้านแม่คุณก็ได้
คุณได้ยินเสียงไหม
เสียง ฉันไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลยนะคะ
ลูก ลูก ลูกฉันอยู่ในนี้ลูกฉันอยู่ในนี้เฮ้ย
ออกเดินทางเหรอ
ลูก ลูกลูกแม่ ลูกไม่ต้องกลัวนะแม่อยู่นี่แล้วลูกไม่ต้องกลัวนะ
นี่ คุณต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ
เธอพูดอะไรอ่ะ
คุณคะ นั่นมันเป็นแค่ตุ๊กตานะคะคุณ
ทำไมเธอถึงพูดเหมือนสามีฉัน
คุณใจเย็นๆก่อนนะคะเดี๋ยวฉันจะตามคนมาช่วยคุณเอง
ทำไมเธอทำตัวเหมือนสามีฉันเลยฮะ
ภรรยาฉันอะมีปัญหาทางสุขภาพทางจิต อันนี้คือบัตรประจำตัวผู้ป่วยจากโรงพยาบาล ฉันต้องพาเขาไปรักษา
ฉันเสียใจด้วยนะเว้ย
สามีฉันอะ ก็พยายามที่จะพาฉันไปโรงพยาบาล มันทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันเหมือนคนที่บ้า แต่ว่าฉันไม่ได้บ้า เธอได้ยินไหมว่าฉันไม่ได้บ้าฉันไม่ได้บ้าฉันไม่ได้บ้า
ไม่ค่ะคุณไม่ได้บ้า แต่คุณดูดีๆสิคะ มันไม่ใช่ลูกของคุณนะคะ มันเป็นแค่ตุ๊กตา
หุบปาก นั่นมันลูกของฉันเขาเป็นลูกของฉันแล้วนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอะไม่มีใครพรากลูกไปจากฉันได้ ได้ยินไหมฮะ
โอ้หลานรัก
หยุด เธอทำอะไรอะ
ลูกคุณกำลังร้องไห้ค่ะ ฉันเป็นพี่เลี้ยงของลูกคุณนะคะ โอ้ ไม่ร้องนะคะ เหมือนลูกคุณจะมีไข้ค่ะ
เธอมีไข้เหรอ ลูกแม่
ฉันว่าลูกของคุณอะถูกขังอยู่ในกระเป๋าใบนี้นานเกินไปทำให้หิวนมเลยทำให้ป่วย ฉันว่าคุณ รีบโทรตามสามีคุณบอกหมอให้มาดูอาการลูกของคุณดีกว่าไหมคะ
ได้
นี่ค่ะ
หมอว่าคุณควรพาเธอไปพบจิตแพทย์ดีกว่านะคะ
อ๋อได้เลยครับงั้นเอาเป็นว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวผมพาไปพบจิตแพทย์ครับ
โอเคค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วหมอขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ พอดีฉันเห็นรอยช้ำเต็มตัวเธอน่ะ เลยคิดว่าคุณ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับไม่ต้องขอโทษหรอกครับ เธอเสียลูกไปอ่ะเธอเลยมีภาวะทางจิต เธอคิดทำร้ายตัวเองอะครับนอกจากทำร้ายตัวเองแล้วเนี่ยสิ่งที่เธอทำผลกระทบมันส่งมาที่ผมด้วยอะ
ฉันต้องขอโทษคุณจริงๆนะคะที่ไม่ได้ถามเรื่องราวทั้งหมด จากปากคุณก่อนนะคะ
ผมรู้นะครับว่าจริงๆแล้วคุณอยากจะช่วยอะ ผมเองก็อยากจะช่วยเธอเหมือนกัน แต่ก่อนอะผมอายที่เธอเป็นอย่างนั้นผมก็เลย พาไปรักษาล่าช้าอะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าการที่ผมพาไปรักษาเนี่ย มันจะสายเกินกว่าที่ทำให้เขากลับมาดีเหมือนเดิมหรือเปล่า
คุณรักเขาหรือเปล่าคะ
อืมรักสิครับ
งั้นมันคงไม่สายไปหรอกค่ะ ขอแค่คุณอยู่เคียงข้างเขา แล้วก็ให้กำลังใจเขาก็พอค่ะ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวได้แล้วจ้ะ
เฮ้ย ทำไมได้แค่นี้อะ
แค่นี้อะไรกันคุณ
ก็เนี่ย ก๋วยเตี๋ยวอะไรวะ มีแค่น้ำซุปกับถั่วงอกอะ แล้วหมูกับลูกชิ้นหายไปไหนหมดอะ เฮ้ย เส้นแค่เนี้ยเป่ามันก็ปลิวแล้วนะ
โอ๊ยคุณจะบ่นอะไรเนี่ยก่อนเข้าร้านไม่ได้อ่านป้ายหรือไงป้ายมันก็เขียนอยู่น่ะว่าก๋วยเตี๋ยว20 บาทตามใจแม่ค้า นู่น
ฉันก็อ่านแต่ไม่คิดว่ามันจะน้อยขนาดนี้ไง
นี่คุณก๋วยเตี๋ยวชามละแค่20 บาทคุณจะคาดหวังให้ฉันใส่ก๋วยเตี๋ยวเหมือนชามละ40 50มันไม่ได้หรอกนะ
ฉันก็รู้แต่ให้แค่นี้มันน้อยเกินไปจริงๆนะใครก็จะไปอิ่ม
ถ้าไม่อิ่มอ่ะก็สั่งเพิ่มสิ
โอ้ยคุณแบบนี้มันก็เอาเปรียบผู้บริโภคชัดๆอ่ะ
โอ้ยเอาเปรียบตรงไหนฉันก็ติดป้ายไว้อยู่น่ะไม่ได้หลอกลวงใครสักหน่อย
เนี่ยนะไม่ได้เรียกว่าหลอกลวงอ่ะ
นี่ถ้าไม่พอใจเนี่ยก็ไม่ต้องกินลูกค้าแค่คนเดียวฉันไม่ง้อหรอก
โอเคงั้นก็คืนเงินฉันมาเลย20 บาทอ่ะ
เดี๋ยวเรื่องอะไรฉันจะต้องคืนด้วยจ๊ะในเมื่อสั่งแล้วไม่กินเนี่ยก็เรื่องของคุณจ้ะแต่ฉันไม่คืนหรอกนะ20อ่ะ
คนสมัยนี้มันก็เห็นแก่ได้เกินฉันไปก็ได้วะไม่กินแล้วเงิน20 บาทเนี่ยถือว่าทำบุญก็แล้วกัน
เออไปเลยฉันได้เงินมาแล้วนึกว่าฉันจะแคร์ ก๋วยเตี๋ยวไหมจ้าก๋วยเตี๋ยวจ้าชามละ20 บาทจ้าก๋วยเตี๋ยวไหมจ้า ก๋วยเตี๋ยวจ้า
เฮ้ย ก๋วยเตี๋ยวตามใจแม่ค้า ราคา20 บาทหูย ถูกจัง
สั่งก๋วยเตี๋ยวไหมจ้าช่วงนี้แม่ค้ารถเป็นพิเศษเลยนะเหลือชามละ20จ้ะ
ชามละ20เองเหรอครับ
ใช่จ้ะแต่ว่าต้องตามใจแม่ค้านะว่าจะใส่อะไรลงไปอ่ะ
อ๋อ งั้นลองดูก็ได้จ้ะ ฉันเอาชามหนึ่งจ้ะ
ได้จ้ะงั้นรบกวนจ่ายเงินก่อนนะจ๊ะ20 บาท
ต้องจ่ายเลยเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะแหมแค่20 บาทเองอ่ะคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกเนาะ
งั้นก็ได้จ้ะ
ขอบคุณจ้ะงั้นนั่งรอด้านในได้เลยจ้ะ
จ้ะ
ได้แล้วจ้า
โห ได้แล้วเหรอครับ ทำไมเร็วจัง เฮ้ยคุณ ทำไมได้น้อยจัง
เอาคุณก็ฉันบอกแล้วไงว่าก๋วยเตี๋ยวตามใจแม่ค้าคุณก็ต้องลุ้นเอานะว่าแม่ค้าเนี่ยจะใส่ให้เยอะหรือว่าจะใส่ให้น้อย
เฮ้ยนี่คุณ นี่มันหลอกกันชัดๆนี่ อ๋อ เพราะแบบนี้ใช่ไหม คุณถึงเก็บเงินก่อน
นี่คุณก๋วยเตี๋ยวชามละแค่20 บาทบนนี่ก็ชามละ100จะกินก็กินไม่กินเนี่ยก็ไม่ต้องกิน
เฮ้ย กินก็ได้วะ ไหนๆอ่ะก็เสียค่าโง่20 บาทแล้ว เฮ้ยคุณ ทำไมก๋วยเตี๋ยวมันเย็นแบบนี้อ่ะ นี่คุณเอาก๋วยเตี๋ยวเก่ามาเสิร์ฟใช่ไหม
โอ๊ยก็คุณมัวแต่บ่นหรือเปล่าก๋วยเตี๋ยวมันก็เลยเย็นน่ะ
นี่แม่ค้า ใจคอเนี่ยจะหากินง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
ก็ถ้าไม่พอใจเนี่ยก็ไม่ต้องกินเชิญจ้าไป
นี่คุณ ทำไมพูดแบบนี้เนี่ย โคตรเสียความรู้สึกเลย
ไอ้ พวกโง่อยากได้ของถูกแล้วยังโง่อีก ใครเขาจะขายของโดยไม่หวังผลกำไรวะ โอ้ย วันนี้หลอกลูกค้าได้เยอะแฮะขายของยังไงอะให้ได้กำไรแต่ว่าของยังเหลือเท่าเดิม ถ้าขายได้แบบนี้ทุกวันอะมีหวังรวยแน่ๆเลยอะเรา
อันนี้โอ้ย นี่ก็พักเที่ยงแล้วนะไปหาอะไรกินกัน
เออ ดีเหมือนกันว่ะ จะได้มีเพื่อนกินข้าว
ไป วันนี้แกอยากกินอะไรนะฉันตามใจแกหนึ่งวันขออย่างเดียว อยากกินก๋วยเตี๋ยวก็พอ
เออ ฉันก็ไม่เอาว่ะก๋วยเตี๋ยวอะ พูดแล้วเจ็บใจ เมื่อวานอะฉันเพิ่งโดนแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวหลอกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อย่าบอกนะว่าแม่ค้าที่แกพูดถึงอ่ะคือแม่ค้าที่ขายก๋วยเตี๋ยวชามละ20 บาทอ่ะ
เฮ้ย นี่แกรู้ได้ไงเนี่ย
ฉันก็โดนหลอกมาเหมือนกันนะสิ
ฮะ นี่แกโดนหลอกมาเหมือนกันเหรอ ฉันนึกว่าฉันอะโดนหลอกคนเดียวซะอีก
โดนหลอกคนเดียวบ้าอะไรกันล่ะ ก๋วยเตี๋ยวบ้าอะไรชามละ20 บาทมีแค่น้ำซุป กับถั่วงอกอ่ะ เส้นนี้แบบน้อยมากนับได้เลยอ่ะ
เหมือนกันเลยว่ะ นี่แสดงว่า แม่ค้าคนนี้เนี่ย ต้องหลอกคนอื่นอีกแน่ๆ
ถ้าเป็นแบบเนี้ย เราจะปล่อยไปไม่ได้นะเว้ย
เออ คนแบบนี้ ต้องสั่งสอนให้เข็ด
แล้ว แกจะสั่งสอนยังไงวะ
เออ ฉันนึกออกแล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
ก๋วยเตี๋ยวจ้าชามละ20จ้าก๋วยเตี๋ยวจ้า อะไรกันอะทำไมวันนี้ไม่มีลูกค้าเลยเมื่อวานยังขายดีๆอยู่เลยอะ
เฮ้ยแกก๋วยเตี๋ยวชามละ20 บาทกินไหม
เฮ้ยเฮ้ยแก ถ้าไม่อยากเสียรู้เหมือนฉัน เมื่อวานฉันมากินแหละ ชามละ20ก็จริง แต่แม่ค้าเอาเปรียบหัวหมอ
นี่ลูกค้าคะถ้าไม่กินเนี่ยก็ไม่ต้องมาวิจารณ์คนอื่นเขาเกะกะหน้าร้านป้ายมันก็ติดอยู่อะว่าก๋วยเตี๋ยวตามใจแม่ค้า
ตามใจแม่ค้าฉันไม่ว่าหรอก แต่ให้เส้นมาแค่3เส้นเนี่ย มันก็เอาเปรียบลูกค้าเกินไป ไปเถอะแก ไปกินร้านอื่นดีกว่า ถึงจะจ่ายแพงกว่า แต่อย่างน้อยก็กินอิ่ม
เออไปเลยฉันไม่ง้อหรอก เฮ้ย นี่อย่าบอกนะว่าจะมาบ่นฉันอีกอะ พวกคุณสองคนรู้จักกันเหรอ
พวกเราสองคนเนี่ยไม่ได้มาบ่นคุณ
ถ้าไม่ได้มาบ่นแล้วมาทำไมพวกคุณไม่พอใจก๋วยเตี๋ยวร้านฉันไม่ใช่เหรอ
เราสองคนน่ะก็แค่จะมาสั่งก๋วยเตี๋ยวกินก็แค่นั้นเอง
นี่พวกคุณจะมาไม้ไหนเนี่ย
พวกเราสองคนเนี่ยไม่ได้มาไหนหรอกครับ นี่ครับ40 บาท ผมเอาก๋วยเตี๋ยว2 ชาม แม่ค้าจะทำอะไรก็ตามใจแม่ค้าได้เลยครับ
เนี่ยคุณพูดจริงเหรอ
จริงสิก็คุณติดป้ายเองไว้ไม่ใช่เหรอก๋วยเตี๋ยวตามใจแม่ค้าราคา20 บาทเราสองคนก็ต้องรับได้อยู่แล้ว
อ่ะคิดได้แบบนั้นเนี่ยก็ดีเหมือนกัน นั่งรอข้างในเลยเดี๋ยวไปเสิร์ฟให้ ทำไมมีปัญหาเหรอก็บอกแล้วไงก๋วยเตี๋ยวตามใจแม่ค้า
เปล่าครับ พวกผมอ่ะไม่ได้มีปัญหาอะไร มา ปรุงกันดีกว่าเพื่อน
เอ้าไอ้อุ้ยนี่แกใส่น้ำตาลจนหมดเลยเหรอวะ
โทษทีว่ะฉันเป็นคนกินหวาน งั้นแกไปหยิบน้ำตาลโต๊ะข้างๆมาก็ได้
เออเออ
นี่
เฮ้ยเบ ถั่วหมดว่ะ ฉันฝากหยิบหน่อย
เอ้า ถั่วตัวนี้ก็หมดเหมือนกันวะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรเพื่อนฉันเจอแล้ว
เฮ้ยพวกคุณจะทำอะไรอ่ะ
นี่หยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้
เอ้ย ลืมเติมพริกป่นว่ะ
ฉันบอกให้หยุดไงพวกคุณทำบ้าอะไรเนี่ย
ทำอะไรล่ะครับ ผมก็แค่ปรุงก๋วยเตี๋ยวเอง
ปรุงก๋วยเตี๋ยวบ้าบออะไรคนบ้าที่ไหนเขาจะปรุงก๋วยเตี๋ยวจนล้นชามแบบเนี้ย ทำแบบนี้ฉันก็ขาดทุนแย่ดิ
ขาดทุนเลยกันไหมคะ ก็คุณให้ก๋วยเตี๋ยวมาแค่เนี้ย ยังกลัวขาดทุนอยู่เหรอครับ
นี่อย่าบอกนะว่าที่พวกคุณทำแบบเนี้ยจะแกล้งเอาคืนฉันใช่ไหม
แกล้งเอาคืนอะไรไหมคะ ก็คุณให้ก๋วยเตี๋ยวมานิดเดียวอ่ะ เราก็ต้องเติมเครื่องปรุงไว้เยอะสิครับ จะได้อิ่มไง
ใช่ครับ ถ้าไม่อยากให้พวกผมปรุงเยอะอะก็ให้ก๋วยเตี๋ยวที่มันปริมาณเหมาะสมกับราคาสิครับ
ใช่ครับ ทำตามใจแม่ค้าเนี่ยผมไม่ว่าหรอกนะครับ แต่ก็ควรทำให้มันสมเหตุสมผลหน่อย ที่คุณน่ะ ยังไม่ชอบให้ลูกค้าเอาเปรียบเลย และคุณน่ะ มาเอาเปรียบลูกค้าแบบนี้ มันได้เหรอครับ
ฉันก็แค่อยากได้กำไรอ่ะฉันผิดมากนะเหรอคนทำมาค้าขายอ่ะมันก็อยากได้กำไรกันหมดนั่นแหละ
แล้วมันไม่มีวิธีที่ดีกว่านี้แล้วล่ะครับ ที่ไม่ต้องเอาเปรียบลูกค้า พวกเราอ่ะ ก็หาเช้ากินค่ำเหมือนกันนะครับ
นี่จะขายของทั้งทีเนี่ย ถ้าไม่สุจริตอ่ะกำไรที่ได้มามันจะไม่ยั่งยืนเอานะ คุณขายได้ก็จริง แต่ลูกค้าคนเดิมเขากลับมาไหมล่ะ ก็เพราะว่าคุณไปหลอกเขาไง เขาเลยไม่อยากกลับมาอีกอ่ะ
เออรู้แล้วนะด่าพอใจหรือยัง
ไงล่ะครับ พอโดนเอาคืนบ้างรู้สึกยังไงครับ คนเราอ่ะ ถ้าไม่อยากให้คนอื่นทำยังไงกับตัวเองอ่ะ ก็อย่าไปทำอย่างนั้นกับคนอื่นนะครับ ไปเบ ไปกันดีกว่า